สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา Review Shodo Double Cross นะครับ ชุดที่ สิบ ก็ชุดนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด กล่องนะครับ ถ้าซื้อยก inner เนี่ยจะมี สิบ กล่องใช่ไหม กล่องที่ซ้ำเนี่ยก็จะเป็นตัว อิจิโกะ นิโกะ แล้วก็ เอ่อ ตัว ซากุระจิมะนะครับ หรือว่าจะมีอีกแบบหนึ่งก็เป็น อิจิโกะ นิโกะ แล้วก็ part เรียกว่าอะไร กล่องอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็กล่องอุปกรณ์เสริมเนี่ยทำไมให้มาเยอะจัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมเขาถึงให้มาเยอะ เพราะมันมีความจำเป็นอะไรบางอย่างอยู่ในนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมแกะก่อนแล้วก็เดี๋ยวมา Review กันนะครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชุดนี้ก็คือแบ่งเป็นฝั่งโอส แล้วก็ฝั่งของโชวะไรเดอร์นะครับ ก็คือพวกดับเบิลไรเดอร์ พวกอิจิโกะนิโกะนะครับ ก็เริ่มอะไรก่อนดี เริ่ม เริ่มอัน โชวะกันแล้วกัน โชวะนะครับ ก็จะมีมาให้สามตัวในชุดนี้ก็พีคๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นดับเบิลไรเดอร์ครบจบนะครับ ก็เริ่มกันที่ Kamen Rider หมายเลข หนึ่งคืออันไหน อันนี้สิ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือ Kamen Rider หมายเลขหนึ่งชุดเก่านะครับ อันชุดนี้เนี่ย โชวะไรเดอร์ทุกตัวไม่ทุกตัวในชุดเลยนะครับ มีอาการคอสั้นนะครับ ก็คือแบบมันดูแบบมันดูหายใจไม่ออกมันดูอัดมากๆเลยทุกตัวเลยนะครับ ก็เป็นปัญหา ก็ สามารถไปโมเพิ่มระยะคอกันได้ เพราะว่าอันนี้มันดูแบบ มันดูตีบตันจริงๆอ่ะแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ส่วนของ ตัว detail เนี่ยมีการลงสีให้โอเคเลยนะครับ เพราะว่าสีเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วแต่เดิมนะครับ เป็นสีและทำเป็นสีด้านด้วยก็คือสวยงามมากนะครับ จุดขยับเนี่ยด้วยความที่ไรเดอร์รุ่นเก่าเขาก็ไม่ได้มีเกาะอะไรเยอะนะครับ เขาก็ทำแบบไม่ได้มีเกาะไหล่ซึ่งมันดีมากเลยนะครับ มันแบบ มันขยับได้ไม่ติดอ่ะ มันแบบเจ๋งๆเลยนะครับ แล้วก็มีข้อต่อสองระดับนะครับ ทำสีเกราะให้ลึกถึงด้านในนะครับ เข็มขัดสีขาวสวยไม่มีเลอะนะครับ แล้วก็ detail ตัวเข็มขัดก็ดี ส่วนสีเงินก็นี่แวววาวสะท้อนสะท้อนแสงเลยอะ แล้วก็ส่วนเท้าสีด้านนะครับ มี detail ใต้เท้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีจุดขยับอะไรได้โอเคเลยนะครับ ก็จริงๆก็ขยับเหมือนก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่า ด้วยความที่ตัวนี้มันออกมาบ่อยแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวล่าสุดที่ผมว่าทำมาดีขึ้นเยอะพอสมควรนะเทียบกับตัวเก่ายกเว้นเรื่องคอยกเว้นเรื่องคอสั้น นะครับ แล้วก็ส่วนของ part เนี่ยก็จะมีมือกำแล้วก็ มีมือแบแบบแบหั่นอะแล้วก็มีมือมือแบปกติมือแบคลายๆนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยส่วนของตัวตัวเรียกอะไรอะ ตัว part เก็บเนี่ยให้เป็นชิ้นใสด้วยนะครับ ก็คือสวยงามเลยนะครับสำหรับตัว โชวะไรเดอร์ทั้งสามตัวเนี่ยก็คือได้เป็นชิ้นใสทั้งหมด ส่วนมือเปลี่ยนเนี่ยก็จะมี เป็น step เดียวกันเลยต่างกันที่สีนะครับ ถ้าเราดูมือกันแล้วเราก็มาดูที่ตัวกันต่อเลยนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ ตอนนี้ก่อน อันนี้คือ Kamen Rider นิโกะนะครับ ก็รูปร่างเหมือนกันแต่ว่าจะเพิ่ม สีเงิน ที่ด้านข้างสีเงินพอมันแบบพ่นทับสีเทาแล้วอ่ะมันก็เลยมีความแวววาวสวยงามมากรอยยับกางเกงก็เห็นชัดด้วยนะตรงส่วนสีเงิน มันสวยตรงนี้แหละนะครับ อ่าอันนี้จริงๆก็ อย่างอื่นก็เหมือนกับหมดต่างแค่สีนะครับ ซึ่งก็โอเคแล้ว แล้วก็อีกตัวคือซากุระจิมะนะครับ ก็เป็น Kamen Rider หนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็ต่างกันในเรื่องของสีเหมือนกันนะครับยิงก็ต่างกันแค่สีหมดเลยนี่หว่าชุดนี้ หรือว่ามีชุดอื่นที่ผมไม่ได้สังเกตก็ลองแจ้งๆกันมาได้นะครับผม ส่วนของอุปกรณ์เนี่ยที่พีคๆและคนเขาอยากได้กันก็คือสิ่งนี้นะครับก็คือ part effect ของ ของ Rider Kick นะครับอันนี้เนี่ยด้วยความที่มันบรรจุมาในกล่องอ่ะ มันก็เลยยู่ออกมาเป็นสภาพนี้นะแบบมันก็ เบี้ยวๆไม่ได้แบบไม่ได้เป็นทรงหรือว่ามันสวยอยู่แล้วผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวก็ มาลองเสียบกันดูอ่ะสวยอยู่แล้วก็แหละอ่ะอันนี้ขอลองกับ Kamen Rider อิจิโกะเลย อันนี้ก็โพสท่าโดดถีบนะครับ แล้วก็ส่วนของ part เนี่ย ก็จะมีรูปเท้าอยู่นะครับซึ่งก็จะมีนี่ รูอันนี้นะครับที่เอาไว้เสียบได้ แล้วก็เสียบลงไปเลย ชึบ อันนี้เนี่ยถ้าว่าจะผิดมันสามารถเสียบกับ เสียบกับ Shodo ตัวอื่นได้นะแบบไม่ต้องแค่ตัวที่มาชุดนี้ก็ได้อย่างนี่ส่วน V วี ทรี ใช่ไหม ก็จะมีร่องนี้เหมือนกันก็สามารถเอาไปเสียบได้ ก็เราสามารถทำให้ไรเดอร์โชวะเนี่ย Rider Kick กันทุกคนได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะไม่โชวะก็ยังได้อยู่นะ นี่ก็จะมีรูแบบนี้เหมือนกัน นี่พอมี part ลูกเตะแล้วก็สวยงาม ก็คือถ้ามีกล่อง part หลายๆกล่องเนี่ยก็สามารถทำ part Rider Kick แบบเป็นหมู่ได้แล้วมันมันสวยด้วยนะนี่แล้วก็ หาฐานมาเสียบสักหน่อย ก็จะดีมากๆเลยนะครับก็ อันนี้ โชวะก็ รีวิวกันมาเอ๊ะ เดี๋ยวกันสิผมว่าจะเทียบจากอันนี้สักหน่อยอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาเลือกเทียบกันที่นิโกะแล้วกันอ่ะอันนี้ เทียบระหว่างตัว new version ที่ออกมาก่อนหน้านี้ประมาณชุดสี่อะไรประมาณนี้มั้ง ก็นี่จะมี รู้สึกว่าขนาดหัวจะจะเล็กจะใหญ่ขึ้นนะครับแบบให้เหมือนกับสูตรดั้งเดิม ส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าคอคออันนี้มันสั้นไปจริงๆแหละ คอของตัวใหม่ และต่อมากันที่ ฝั่งของ Kamen Rider โอส นะครับก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันเดี๋ยวเอา เริ่มจากตัวพีคน้อยๆกันเลยครับก็คือตัวของเมซูเมซูนี่อาการเดียวกับพวก พวกโชวะไรเดอร์เลยนะก็คืออาการไม่มีคอนะครับ แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ทำมาได้โอเคนะครับ แต่ตัวนี้ควรต้องมีคอจริงๆเนาะ คือแบบมันเป็นผู้หญิงอะแล้วแบบพอไม่มีคอมันก็ดูแบบตีบตันมากๆ สีของผ้าคลุมลงมาให้สวยงามนะครับ มีโอกาสที่อนาคตสีจะไหลเหมือนกัน สีที่เป็นแบบเมทัลลิกอย่างนี้ ถ้าอยู่ในวัสดุแบบนิ่มอะ สีมันจะไหลแบบกลายเป็นสีเงิน แล้วก็มีสีฟ้ากองๆอยู่ที่ปลายๆอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสอยู่ สีอื่นๆก็ลงให้ครบถ้วนนะครับ จุดขยับอาจจะโชว์ได้ไม่เยอะเพราะว่าติดผ้าคลุมนะครับ ที่แขนแล้วก็ ขาก็มี detail โอเคเลยจะเห็นแบบ เห็น ลวดลายของตัว ตุ่มๆปลาหมึกเนี่ย ทั่วเลยนะครับ แล้วก็จะมีการลงสีมาให้ มันก็สวยแล้วก็อันนี้ก็ทำให้แก๊งของ เหล่ากีสเนี่ยครบแล้วนะครับ สี่ตัว ตัวตัวหลักสี่ตัว ยังก็ยังมีตัวอื่นอีกแหละ แต่ว่าตัวอื่นมันก็ไม่ได้อยู่แบบ อยู่เป็นแก๊งตลกตลกแบบสี่ตัวนี้แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ประมาณนี้ แล้วก็มาที่ตัวถัดไปเป็นโอ๊ตร่างโชตะนะครับ ชาอุตะ เออ ชาอุตะ ก็ตัวนี้ผมว่าสีทำมาสวยนะ สวยกว่า รู้สึกว่าชอบกว่าตัวของโอ๊ตก่อนๆอ่ะ ด้วยความที่สีมันสวยอยู่แล้วด้วย เป็นโทนสีน้ำเงินฟ้านะครับ ที่ลงมาให้เป็นสีแบบด้าน ตัวของการประกอบเนี่ย ก็จะมีสายสายแส้เนี่ยสีเหลืองมาให้นะครับ ซึ่งมันจะติดกับตัวของที่ครอบมืออีกทีนึง ซึ่งมือเนี่ยจะไม่ได้มี part สีฟ้าให้มือจะเป็นสีสีดำล้วนนะครับ แล้วก็เราสามารถ เอามา นี่นี่ อันนี้มือของตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าด้านหลังมันจะโล่งๆเลย เพื่อที่เขาเอาให้มาติดกับ ส่วนของ part อันนี้แล้วเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีเสียบ เส้นสีเหลืองเพื่อล็อกไว้กับไหล่ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นภัยกับจุดขยับนะครับ ก็ทำได้โอเคเลยด้วยวัสดุแบบนิ่มนะครับ ส่วนของเข็มขัดเนี่ยก็ไม่มีสีต้องแต้มเอาเอง ก็ไม่ได้ออก ไม่ได้มีบอกว่าจะออก part เข็มขัดแบบสีแบบ มาแก้ให้เหมือนกับของตัวโอสล่างก่อนๆนะครับ อันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรตัว part อุปกรณ์ที่มีให้มาเนี่ย ก็จะเป็นที่ครอบมือแบบถอดแส้ออกนะครับ นี่นี่ที่ครอบมือจะให้มาสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีแส้ให้ถือนะครับ สีขาวนี่ให้มาสองเส้น เหมือนเรื่องเลยก็สวยมาก สวยมาก ตัวนี้สวยมากจริงๆนะครับ อุปกรณ์ก็โอเค แต่ว่าที่สุดกว่านั้น ก็คือ โอสล่างพูโทเทล่านะครับ อันนี้ มันยิ่งใหญ่อลังการอย่างกับพีบันไดเลยอะพอติดกับกล่อง part แล้วนะครับ ก็จะมีอันนี้ผมใส่กล่อง part ไปแล้วนะครับ ถ้าไม่มี part เนี่ยเราจะได้หัวอันนี้ธรรมดาจะไม่มี รูเสียบปีก อันนี้ถ้าเราซื้อกล่อง part ด้วยก็จะมีรูเสียบหัวแบบมีรูเสียบปีกเสียบปีกอ่า แล้วก็มีตัว ปีกที่หัวนะครับ แบบปีกใหญ่ลงสีอลังการเลย แล้วก็ มีส่วนหางมาให้ แล้วก็จะมี ปืนนะครับ ปืนแช่แข็งแล้วก็ตัวของ ขวานให้อีกหนึ่งก็คือตัวนี้ให้เยอะให้คุ้มจริงๆนะครับสำหรับการซื้อกล่อง part ไปด้วย แต่ว่าการลงสีเนี่ยอาจจะขาดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แบบ พวกเข็มขัดเงี้ยก็มาเป็นขาวล้วนเลยนะครับ แล้วก็ ตัวเส้นสีม่วงก็ลงไปไม่สุด แต่จริงก็ มันเป็นตัวขายธรรมดานะ ผมว่ามันอลังการกว่าตัวคูกะที่เป็นพีบันไดกะแต่ว่ามันก็คงจะแบบ ตกเรื่องสีไปหน่อย นี่มาดูที่ด้านหลัง สีม่วงนี่เป็นม่วงที่สวยมากเลยอะแบบมันดูแพงมาก นี่นะครับ จุดขยับก็โอเคเหมือนกันนะครับ มีเกาะไหล่แต่ก็ขยับแล้วไม่ได้ติดอะไรนะครับ มีการลงสีทองตรงตรงข้างๆเกาะมาให้นะครับ สีทองที่ขอบที่มันนูนออกมาเนี่ยก็มีให้ สวยอะสวยจริงๆ ก็แนะนำกันนะครับสำหรับชุดนี้ที่ใครยังไม่มีเนี่ย อย่างน้อยก็ไปหาตัวนี้มาเล่นกัน มันเจ๋งจริงนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ Kamen Rider OOO เนี่ยก็ออกมาแล้ว สีหลักๆเนี่ย ออกมาครบหรือยังไหนมาดูสิ ผมเอาตัวเก่าๆมาเล่นด้วย ก็อันนี้มาแล้ว นี่แล้ว นี่อีก แล้วก็ มีร่างหลัก มันขาดทาจาดอนะสิ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศออกมาครับ ว่าชุดต่อไปจะเป็นทาจาดอหรือเปล่า ก็เงียบๆหายหลังจากที่เปลี่ยนลายสินค้าก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่า เราจะได้เล่นโอสครบหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ใจจริงผมอยากให้ครบมากเลยอะคือแบบมันอีกอีกตัวเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นเหมือนกับของไกมูนะครับ ขาดดิวเกนแบบ ทำกันอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ บันไดก็ เดี๋ยวขอเอาตัวในชุดมาวางคู่กันแล้วกันนะ ก่อนสรุปปิดคลิปชืบ ก็ชุดนี้ทั้งหกตัวก็เป็น ชุดที่แนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราได้ Double Rider แบบครบจบแล้วก็ มีร่างซากุระจิมะอีก อยู่ไหนละอยู่นี่ชื่อ นี่นะครับผม ก็รู้สึกว่าไม่ควรพลาดกันรวมถึงมันมีโอ๊ตร่างหลักด้วย เอาร่างนี้ไปก่อนแล้วร่างอื่นค่อยตามหาทีหลังก็ก็ยังได้นะผมว่า ก็ ถ้าใครสนใจเนี่ยชุดนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังมีเหลือที่ร้าน Raida Toy หรือเปล่า แต่ว่าที่ที่น่าจะยังมีก็คือฝั่งของโชวะไรเดอร์นะครับเขาให้มา เดี๋ยวผมควรก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook หรือว่าทาง Shopee นะครับ ก็ มีสินค้าลงไว้ให้แล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ เดี๋ยวชุดหน้ามีอัปเดตอะไรก็จะมาที่เพจเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ